สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาแล้วหวยแม่สว่างก่อนเนาะ ต่อไปคุณเอกชัย ต่อไปของคนตระกูลแสนสุข ไอ้อิหยังก็ล่ะ อิหยัง อิหยังท่านผู้ชม โอ้ สายด่วน สายด่วน สายด่วนคือแค่สองตัวเลยเนาะ สายด่วนคนตระกูลแสนสุข ตอนนี้มาแม่สว่างก่อน แม่สว่าง ให้มาแล้ว เจ๊แดงสิฟ้าวไปใส่ มึงใส่เสื้อไทยประกัน โอ้ย ยากนำไทยประกัน ยากนำงาน <laughs> แต่มันจะเอาหลายอย่างนะ เจ๊แดงก็จะว่า เฮ็ดไปซั่นละ ซ้ำเฮ็ดได้ เอา เป็นจั่งใด พอไปกันได้บ่เนาะ แม่สว่างงวดที่แล้วก็พลาดค่ะ พลาด 54 โอ้ย ติด 4 54 94 ถึงมัก 54 ไง เจ๊แดงมัก 54 เพราะว่าหยังเนาะ หลายๆ เจ้าให้มา 4 4 4 4 เบิด บัดนี้เจ้าให้มา 55 <coughs> วิเคราะห์แล้วต้องเป็น 54 45 แน่นอน เอาตัวนั้นมาจับใส่ตัวนี้ เซียนนั้นจับใส่ตัวนี้ วิเคราะห์ออกมา 54 ฟันธงนะคะ โอ้ย มา 44 เจ้าสิเอา 445 ก็ได้ หรือว่า 454 ก็ได้เนาะ หรือว่า 545 ก็ได้เนาะ ตั้งหลายตัว เจ็บใจเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ งวดนี้คุณเอกชัย เดี๋ยวคลิปหน้ามีมาแล้ว เจ้ารับกินน่ะ คุณเอกชัยมาแล้วค่ะ บ่แม่นคนตระกูลแสนสุขเด้ แต่ว่าคลิปนั้นเจ๊แดงเอาไปพูดในคนตระกูลแสนสุขเฉยๆ เนาะ เพราะว่าคุณเอกชัยทำคลิปผ่านไปแล้ว จะบ่มีเลขเพิ่นอีกแล้ว เจ๊แดงก็นึงแม่งมาบอกกล่าวทีหลังในคลิปของคุณคนตระกูลแสนสุขเนาะ ก็เข้าใจว่าของคนตระกูลแสนสุขนะไม่ใช่ มาจากของสายลับสายในวงในของคุณเอกชัยทั้งนั้นเนาะค่ะ เหมือนสี่เซียนวิเคราะห์นี่เพิ่นก็อยู่สายในพร้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็วิเคราะห์ออกมาถูกงวด 7 งวด 8 นะ ติด 7 7 อะไร ติด 9 9 อะไร ถึงออก 75 เนาะค่ะเนาะ มันนี่มาแล้วในคลิปหน้าก่อน เดี๋ยวเจ๊แดงฟ้าวไปธุระ มื้อนี้เอาแม่สว่างอย่างเดียว เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็ทักมา เจ๊แดงก็แต่งหน้าแล้วแล้ว แต่ว่าสั่งซื้อครีมกัน มื้อวันที่ 5 มื้อสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ว โปรมาถึงวันสุดท้ายแล้ว 115 1150 รวมค่าส่งน่ะ แถมของขวัญนี่ก็แถมแต่วันที่ 31 ที่ 1 ที่ 2 ผ่านไปแล้ว ที่ 3 ที่ 4 อาจจะบ่ได้หยังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มื้อนี้วันที่ 5 มื้อสุดท้ายแล้ว สั่งโปรครีมนะคะ โปรครีมหมดโปรแล้ว ต่อไปเข้าโหมดสู่ปกตินะคะเนาะ ทางพุ้นเขาเจ้าขอมาให้ว่าให้ลง 1,300 เจ๊แดงขอต่อรองเพิ่นไปบ่สิได้บ่เนาะค่ะ จั่งฟังถ้าคลิปหน้าเด้อค่ะ มื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ เอา พนักงาน <coughs> แพ็คของก่อนมื้อนี้นะ กำลังแพ็คของส่งค่ะ ส่งของทุกมื้อ เมื่อวานได้ส่งจักชิ้น <coughs> เกือบ 100 เนาะ เกือบ 100 เพราะว่าเขาเจ้าสั่งมา ส่งของทุกมื้อค่ะ วันนี้ก็จะประมาณ 50
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็สิฮู้เนาะค่ะ แม่สว่างถูกมาตั้งแต่งวด สามงวดติด งวดที่สี่บ่ถูก สิไปเลยบ่ค่ะ งวดสิไปเลยบ่ เอาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เบิ่งง่ายๆ เลขเพิ่นนั่นค่ะ <coughs> ค่ะ ดูง่ายๆ หวยแม่สว่างงวดวันที่ 17 นะ เจ๊แดงมักตัวใดติ 71 72 75 76 91 92 95 96 แคปหน้าจอไว้ค่ะ งวดก่อน 54 งวดก่อน 54 ใส่เนาะ ใส่เนาะ 30 ธันวาน่ะเนาะ นี่ค่ะ งวดก่อน 54 เลขเพิ่นมี 54 เจ๊แดงถึงว่ามัก 54 94 เลขเขาเจ้ามา 4 แฮงเนาะ 5 ก็มาแฮงแม่นบ่ล่ะค่ะ 4 ก็มาแฮง 5 ก็มาแฮง เจ๊แดงจับใส่ 54 94 โตชอบเนาะ งวดนี้ก็ 7 7 กับ 9 ค่ะ สิมาตัวใด งวด 75 ออกอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงว่าถ้ามา 9 บ่ ถ้ามา 9 นะคะ อยู่ในสายตาเจ๊แดง ขอบอกท่านผู้ชมนะ ถ้าไม่มาข้างบน จะมาข้างล่างทันทีเลยค่ะ นะ ข้างล่างทันทีเลยนี่ ที่เจ๊แดงมักนะคะ ท่านมักตัวใดก็พิจารณาเอาค่ะ ถ้าเห็นความชอบเจ๊แดง ถ้า 9 เขามานะ น่าจะเป็น 91 95 7 นี่เจ๊แดงน่าจะว่าน่าจะบ่มานะคะ ถ้า 8 มาจะมา 58 78 ทันทีค่ะท่านผู้ชม มา 58 ทันที ตัวนี้เนาะ 78 น่าจะบ่มา เจ๊แดงก็บ่มัก 7 นะงวดนี้เนาะ อ๋อ ความชอบส่วนตัวผู้ใดชอบตัวใด 71 72 75 76 91 92 95 96 ค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงไปธุระกลับมาอาจสิลงคุณอันนั้นตอนค่ำๆ เนาะค่ะเนาะ คุณเอกชัย แล้วก็ต่อด้วยคนตระกูลแสนสุขสายด่วนเนาะค่ะ สายด่วน สายด่วนเจ๊แดงก็แอบไว้ก่อนนะคะเนาะ ไปธุระกลับมาก่อนจั่งเอา งวดก่อนสายด่วนเพิ่นก็ผิดพลาด <coughs> ข้าวน้ำบ่ทันได้กินก็เลยติดคอนิดนึง แม่นบ่ค่ะ นี่ๆๆ 54 น่ะ แม่ เนาะ มาเบิ้ล 44 ได้จั่งใด ข้างล่าง 24 ก็บ่คิดว่าจะเป็น 44 เนาะ น่าจะเป็น 44 นะ เฮา 42 ดังระเบิดระเบิดเนาะ ซอย 42 24 หั้นเนาะ น่าจะคิดว่า เออ 42 มันน่าจะเป็น 44 เนาะ แต่ว่าส่วนมากคนก็สิได้อยู่แน่อยู่ เขาเจ้าก็ เจ๊แดงบ่ได้ซื้อแต่ 43 กับ 44 เนาะ กับ 40 นอกนั้นซื้อเบิด 41 42 45 46 47 48 49 เอ้ย วันนี้จะรูดตัวใดคะ ถ้าเก้ามาแฮงจะรูดเก้าบ่ เอา ถ้ารอคุณเอกชัยสิ ไม่มีที่มา เอ้ย รอคุณเอกชัยในคลิปหน้า อัน อิหยังกันล่ะ เจ้ารับกินตัวไหนเนาะเนาะ เอา เป็นกำลังให้ซึ่งกันและกัน ครีมในชุดตีฟองเนาะค่ะเนาะ ชุดตีฟอง ถุงตีฟองอย่าทิ้งเด้อค่ะ เด้อ ทิ้งเด้อ ใส่สบู่ก้อนเล็กก้อนน้อยได้ แถมถุงตีฟองไปให้ด้วยนะคะ ดีกว่าใช้กล่อง กล่องได้ทิ้งเลยเนาะ ถ้าอยู่ในถุงตีฟองท่านได้ใช้ประโยชน์มากเลย แต่ถุงตีฟองนี่ก็ 5 บาทแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยาแคลเซียม แคแม็ก แก้ปวดเก๊า ปวดกระดูก ลดบวมของเก๊า แล้วก็ 12 ออยพลัส อาหารเสริมเน้นไปที่ดวงตาค่ะ บำรุงดวงตา ให้ท่านสว่าง ตาต้อตาเนี่ยก็เป็นกินได้เด้อค่ะ เบาหวานขึ้นตาก็นี่แหละ แก้ได้เลย เพราะว่าช่วยบำรุงตับอ่อนไม่ให้เป็นเบาหวานขึ้นตาด้วยเนาะ ตัวนี้เนาะ ทานได้ค่ะ ตัวนี้ก็เนื้อครีม เนื้อครีมกลางคืนค่ะ เชื่อบ่ ครีมกลางวันน่ะ เจ๊แดงออกไปใส่ข้างนอกแล้ว กลางคืนต้องมาไว้นี่ เพราะว่าสิบ่ลืม จะทาทุกคืนเนาะค่ะเนาะ ในเนื้อ บางครั้งสิเป็นเนื้อส้มสีทอง บางครั้งสิออกชมพูนะคะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่มตัวยาเข้าไป เพิ่นซื้อตัวยามา อาจสิเปลี่ยนแหน่เนาะค่ะ แต่ละล็อตเนี่ย เพิ่นจะเพิ่มตัวยาตัวใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ ที่ว่าคิดว่ามันดีนะ รับรองรับประกันประสิทธิภาพ คุ้มค่าค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปเรียนด้านเสริมสวย เพิ่นไปเรียนด้านผลิตภัณฑ์นี่โดยตรงเลย คิดค้นสูตรโดยตรงเลย เพิ่นมาผสมสูตรเอง ทดลองเองเนาะค่ะเนาะ เจ้าของเพิ่นไปเรียนด้านนี้ เป็นผู้หญิง เพิ่นไปเรียนด้านนี้ประเทศเกาหลีโดยตรง ด้านผิวหนัง ด้านครีมนะ ด้านตัวยาของครีมนะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเองเนาะค่ะ แล้วก็คิดค้นสูตรเอง ไม่ได้ไปเอาสูตรตามท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าสบู่ตัวนี้ก็เพิ่นคิดค้นสูตรนี้ให้เจ๊แดง ตัวนี้เพิ่นก็คิดค้นสูตรเอง ผสมเองว่าตัวนี้ใส่เท่าใดเท่าใด เพราะว่าเพิ่นเรียนมาด้านนี้โดยเฉพาะเนาะ เรียนมาด้านนี้โดยเฉพาะที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ซื้อตัวยาที่ประเทศเกาหลีเข้ามาผสม คิดค้นสูตรขึ้นมาเนาะค่ะ เจ๊แดงก็คุยกับเจ้าของสูตรเองนะคะ ส่วนผลิตน่ะ เพิ่นก็ให้เขาผลิต สร้างตัวยาตัวนี้ผลิตขึ้นมานะคะ ก็ท่านผู้ชมเชื่อถือได้ไว้ใจได้เนาะค่ะ เจ๊แดงก็ใช้ยาวนาน เจ๊แดงซื้อ 1,500 มาใช้ก็ยังบ่ดี โอ้ยเนาะ เนาะ 1,500 ยังบ่ดีเท่าอันนี้ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงขอบอก แล้วก็ตัวนี้น่ะ เขาเจ้าใช้ดีดี เดี๋ยวนี้กลางวัน กระปุกนี่ใช้ได้ 3 เดือนกว่า ถ้าเชื่อบ่ท่านผู้ชม คนบ้านเจ๊แดงใช้ฮอด 4-5 เดือนนี่ กระปุกนี่ โอ้ย หน้างามค่ะ หน้างามค่ะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ แม่สารคามก็ 71 72 75 76 91 92 95 96 ตัวกัน 58 78 เจ๊แดงชอบ 91 95 ตัวกันถ้ามา 8 นี่มา 58 แน่นอนค่ะ หรือจะมา 98 เป็นไปไม่ได้ เขาเจ้าบอกนั่นนะ ถ้าบ่งั้นก็สิใส่ 98 ตัวเก่า ตัวมันเด่นนี่ล่ะ ก็ต้องใส่ 78 ไว้ 58 ไว้เนาะค่ะ อ้าว เจ๊แดงมัก 8 ก็ต้องใส่ 58 ไว้จังซี้นะ 78 ไว้ เอา ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ